สวัสดีครับ
สบายดี
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัย
เจ้าสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
เสาร์มื้อนี้วันที่ใดแล้วมื้อนี้วันที่ห้า
วันที่ห้าวันเสาร์
วันที่ห้าเมษาแล้วนะครับ
แม่น
ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้
อีกสิบมื้อก็สงกรานต์แล้วได้ไปเล่นน้ำแล้วมันร้อน
บ่ฮอดสิบวันที่สิบสองเขาก็เริ่มเรียนแล้วใกล้จะถึงวันสงกรานต์แล้วนะครับ
บ่
อ่าวันหยังก็แล้วแต่สำหรับมื้อนี้เฮาก็สิมากินข้าวเว้ากันคือเก่า
แม่น
อาหารของเฮามื้อนี้นะครับ
บักหอยแล้วก็ไส้อั่ว อันนี้ เอ่อ ผึ้ง
เผิ้งลูกเผิ้งลูกเผิ้งก้อย
แม่น เหลือที่มื้อนั้นล่ะ อันนี้ตำบักถั่ว
ฝีมือ
ฝีมือ
พ่อใหญ่
พ่อสัมฤทธิ์
<laughs>
<laughs> พร้อมผักสด
ผักสด
เด้
ผักลวก
ผักลวก สองมื้อแล้วเนาะอากาศร้อนเนาะ
แม่นฮ้อนฮ้อนเมื่อวาน
อือ
อาบน้ำเป็นจั่งใดอาบน้ำ
อาบน้ำบ่ต้องใช้น้ำอุ่นเลย
มันได้อาบน้ำอุ่นเลยบ่
แม่น น้ำอุ่น อ่า ฟ้าผลิตมาให้เลย
ฟ้าผลิตมาโอ้เสียดายเสียดาย
เรื่องหยัง
ลืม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 ไม่ไม่จิ้มไม่จิ้มบักหอยเพราะว่าบักหอยมื้อนี้บ่อ่อมเพราะว่ามื้อวานนี่อ่อมแล้วมาจิ้มบักหอยจิ้มใส่เอ่อลาบเอ่อเอ่อตำบักถั่วนะครับอันนี้เป็นก้อยก้อยลูกเผิงก้อยลูกเผิงใส่ตู้เย็นไว้ก็มาอุ่นกินอืม
ไม่จิ้มแจ่วบ่ บ่ได้เอา
จวดจัดเหมือนเดิม
หือ
อืมอ่า
เอาใส่ถุงเหรอ
เออ เออเออมันอยากลุกหลายเทื่อ
<laughs> กินแล้วมาวางใส่ตรงนี้เอา มันบ่มีหม้องวาง
เอา
บักหอยนะ
อ่ะบ่เป็นหยัง
ใส่ถุงแล้วเอาไปเททิ้ง
จวดจวดไป
ก่อนอื่นก็กินอันนี้ก่อน <laughs> แนวมัก
ต้มบักหอยอันกับตำบักหุ่งเนี่ยเข้ากันเด้อบักหอยต้ม
อ้อ
เนี่ยจิ้ม
อืม
จิ้มแบบเนี้ยนะครับอืมบักหอยหน้าหอยเม็กนะครับอ่าลุงลุงหำเพิ่นไปสูบสูบน้ำสูบน้ำใส่อ้อยสูบห้วยเม็กนะใส่อ้อยปานมันเลยบกน้ำบกหลายเพิ่นก็เลยสูบเอาจนให้มันได้เก็บปลาเลยว่าซั่นได้เก็บปลาอีหลี
ได้ปลาค่อเนาะ
ได้ปลาคอได้ปลาเข็งได้บักหอยเมื่อบ้านเมื่อไหนเมื่อก่อนนี่วะเมื่อก่อนนะครับที่ไปหาแม่นะก็ได้กินแกงปลาหน้าห้วยเม็กนะครับหน้าห้วยเม็กเป็นห้วยที่ผมเกิดมาผมก็อยู่หันเพราะว่าหน้าผมอยู่หันเนาะเป็นเป็นหน้าหน้าหน้าห้วยเม็กแต่ว่าเพิ่นอ่าเอาไว้บ่อยู่นะครับ ขายถูกๆนะครับ บ่แพง ยี่สิบสองไร่ เอ้าแซกมายามใดนี่
มาแต่โดนแล้วเนาะ
บ่
อืม เข้าไปในห้อง
เกิดมาก็ได้อยู่หั้นโลดนะครับ ตั้งแต่แม่ขายที่ก็บ่ขายดอก ก็ขายก็ส่ำขายนั่นล่ะไป ก็คือ ตั้งแต่ อั่น คราวสมัยซาอุเริ่มแรกนะครับ ซาอุ คนที่ไปทำงานเมืองนอกแหม
อ๋อ ข้อยบ่รู้เนาะข้อย ข้อยยังบ่ทันเกิดข้อยบ่จัก
อืม เจ้าบ่ทันได้เกิด เจ้าเกิดบ่ทันดอก พ่อเลาเอา อั่น เอา อั่น ใบ นสสามนั่นล่ะ มันเป็น นสสามเนาะ นสสาม ก บ่แม่นโฉนดดอก เอาไปวางจำไว้กับ อั่น นายทุน เพื่อจะเอาเงินมาแล่นมาเดินเรื่องที่จะไปซาอุ ก็กำลังจะได้ไปแล้วล่ะ กำลังจะได้บินแล้ว พอดีผู้ ผู้ที่ไปนะครับ อ้าย อ้ายผมน่ะ มันก็เลยมา มาเป็นไข้ มาไข้มาป่วยก่อน
อือฮึ
มาป่วยเงินบ่ได้คืนเดะ
อืม
เงินที่ไปวางไว้บ่ได้คืน ไปนาก็อยู่นำ อั่น นายทุน
อืม
หลายปีเข้ามันก็ดินพอกหางหมู สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น บ่ได้เอาเงินไปไถ่ออกมาหั้นนะ
อืม บัดนี้เขาก็เลยเอา
บัดนี้ก็เลยว่าจั่งใดมันก็จะเอาคืนบ่ได้แล้วก็เลย
อืม
ไปหาพี่หาน้องหั้นล่ะ ซุมบ้านใกล้บ้านไกล ซุม อั่น ผู้เพิ่นมีกำลังเพิ่นว่าสิเอาไว้บ่ คันเอาไว้ก็ไปไถ่เอา ไปไถ่ ไปไถ่เอาซะว่าซั้นเดะ
อืม
พอได้เงินทอน ได้เงินทอนอีหลีนะครับ ได้เงินทอนอยู่สองพัน <coughs> นายี่สิบสองไร่ได้ใช้เงินอยู่สองพันบาท
มัน มันแต่กี้เนาะ สองพันบาทมันก็หลายเดะ
ตั้งแต่ข้อย ข้อยก็กำลังจะเป็นบ่าวแล้วเดะ
อืม
ข้อยก็ ข้อยเป็นบ่าวแล้วล่ะ เอ่อ ได้แต่งงานกับ กับยายโตแล้ว
อืม
แต่ว่ามัน มัน มันเอาไว้บ่ได้อีหลีนะครับ หาเงินยังบ่ทัน หาเงินบ่ทันก็ อะ ดีกว่าสิเป็นผงผู้อื่นให้เป็นนาพี่นาน้องซะดีกว่า
อืม
ประมาณนั้นล่ะ ฝันเห็นพร้อมพู้นแหล้ว
อืม
ฝันยามมื้อแลงนี่ล่ะนะครับฝันคือจั่งมื้อคืนนี่
ฝันเห็นหยัง
ฝันเห็นนาทุ่งนั้นล่ะ
อืม
คือในในใจผมอยากไปนะครับ
เมื่อคืนก็ฝันเห็นอีก
เว้าเว้าความหลัง
อ๋อ ที่ว่ามื้อนั้นเจ้าฝันเห็นแล้วก็เลยเห็นเขาไปสูบน่ะ
ก็ยังว่าก่อนก่อนคืนนั้นมื้อก่อนน่ะ
นั่นแหละ ก่อนคืนนั้น
เออ
เจ้าฝัน
ฝันว่าได้
พอดี พอดีฝันเห็นแล้วก็ตื่นเช้ามาก็เอาไปดูด
แม่น
ฝันคือแม่นแท้
ฝันก็เลยว่า ไปหาเลาะเบิ่งโอ้นาไร่นั่นไร่นี่ยังเป็นเหมือนเก่า แต่ว่ามันก็ปลูกสร้างขึ้นมาใหม่ มีกกม่วงกกพร้าวกกตาลอยู่หม้องใดจื่อได้เบิดนะครับอยู่กอไผ่กอหยังจั่งซี้
อืม
มันก็จำความเป็นความรู้สึกมัน มันอ่า คืนมาเบิด
อืม
บัดก็เลยโทรไปหาน้องนะครับโทรไปหาน้องโทรไปหาอาแดะ
อ๋อมาสูบปลาอยู่นี่
อั่น โอ๊ยอ้ายฝันว่าอั่น ไปนา ไปเล่นนาเก่าทุ่งเก่าเราแหมว่าซั้นเดะ
อืม
เอ้าตอนนี้ข้อยก็อยู่นี่แหล้วว่าซั้น เอ้า อยู่นาลุงหำเนี่ยว่าซั้น
ฝันแม่นปานหยัง
เพิ่นมาสูบปลาสิมาเก็บปลาสูบเพิ่นสูบ อั่น น้ำใส่อ้อย สูบบกเพิ่นก็เลยเอิ้นมาเก็บ มากำลังเก็บปลาอยู่ โอ๊ยคันมันบ่ คันแม่นโทรไป
คันโทรแต่เช้าอะ
โทรโทรไปแต่เช้าแม่นผมไปเลย มันเป็นความผูกพันนะครับผม ความผูกพันความทรงจำที่ ที่เรา อั่น เคยอยู่มาแต่น้อยนะครับ หอมหยังก็บ่หอมดินส่ำดินบ้านเกิด ไปไกลปานใดก็บ่ลืม จักกี่ปีกี่มื้อก็บ่ลืมนะครับ คำว่าสิลืมบ่มีลืม ถ้าผู้ใดที่ว่าลืมลืมลืม เอ้าไปอยู่ไทโดนแล้วเว้าไทบ่ อั่น เว้าไทบ้านบ่เป็น เจ้าอย่ามากระแดะนะครับ
อืม
ผมใช้คำว่ากระแดะเลย เจ้าอย่ามาทำท่าเว้าบ่มีทางดอกว่าสิลืม ถ้าว่าเกิดมาได้เว้าแบบนั้นโลดไปอยู่หม้องอื่นได้แค่บ่กี่เดือนแล้วว่ามาลืมภาษาไปอยู่โดนแล้วมาลืมภาษาบ้านเกิด เซาเลยครับ แทบที่ว่าเป็นคนที่ไม่น่าคบเลยน่ะเนาะ แต่เว้าพื้นว่าถ้าไปอยู่ที่ไหนนานนานสำเนียงเปลี่ยนไปบ่อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์สำเนียงต้องเปลี่ยนไป <laughs> อืม
เยี่ยม
คือจั่งน้องข้อยเนาะ น้องข้อยที่ไปอยู่สกล
อืม
สำเนียงมันก็จะเปลี่ยนไป
แม่น
คือเอื้อยข้อยไปอยู่ชัยภูมิก็เปลี่ยนเป็นเอื้อยก็อยู่ชัยภูมิก็จะเปลี่ยนสำเนียงนะครับ แต่คำว่าจะลืมหรือว่าฟังภาษาตัวเองอ่าถิ่นกำเนิด ที่เจ้าของอ่าฟังไสแห่บ้านฟังไสแห่บ้านแพไสบือบ้านพือผาอ้อมเนี่ย
มันบ่ลืมอะ
ไม่มีทาง
บ่ลืมแต่ว่าเราเว้า เว้าไปเว้ามามันมันไป
แต่ว่าสำเนียงอาจสำเนียงอาจจะเปลี่ยนไป
แม่น เว้าไปเว้ามาที่จริงเรา
สำเนียง
เว้าไปเว้ามามันก็ไป
อืม สำเนียง สำเนียงแน่นอนนะครับ เปลี่ยนแน่นอน <laughs> อืมใหญ่ใหญ่แต่มินหอยจูบกินเขาเว้าความหลังสู่ฟังนะครับผม
แต่ว่าผักกาด
กินเขาเล่าความฝันก็คงจะบ่เป็นหยังดอก มันบ่ได้ถือบ่ได้ถือได้สานะครับ
ผักกาดแซ่บแซ่บเด้อ ผักกาดลวก เอาไปเอามาเฮ็ดไปเฮ็ดมาสู้แดดบ่ไหวตาย
ตายก็ต้นใดมันยังเราก็กิน
มันให้เรากินต้นใดก็กิน นั่นแหละ
ก็ดีกว่า ดีกว่าที่ว่าบ่มีความหวังว่าสิบ่ได้มีแนวอยู่แนวกินเลย
แม่น
มื้อนี้วันเสาร์ใช่ไหม
แม่น
อ๋อแสดงว่าหมอนั่นเลิกงานแล้วทำงานครึ่งวัน
น่าจะแม่น
กินบ่ไหวหรอกครับ กินไม่ไหว อาหารส่ำนี้ก็ถือว่าล้นหลามเลยล่ะ เกินความต้องการนะแม่นเนาะ
อืม
คือจั่งบักหอยคันเราบ่ต้มมันก็สิเน่า
แม่น ขนาดไว้มื้อวานนี้ก็ยังเน่า
อืมอาหารมื้อนี้เด้อผมบักหอยถ้าบ่ต้มมันก็สิเน่าเพิ่งเราเอาใส่ตู้เย็นไว้หลายมื้อหลายมันก็จะบ่เป็นตากินตั้งแต่นี้ก็ยังบ่เป็นตากินปานใด
อืม
บักถั่วคันเราบ่เก็บมาตำมันก็สิแก่
แก่
ส่ำนี้ก็พอดีเดะเนี่ยทำตำสี่หน่วยห้าหน่วยนี่เหลือกินพู้นล่ะผัก ผักเราเก็บมาก็มากินได้กินสดสดกินบ่เบิดเราถิ้มก็บ่เป็นหยังเพราะว่า
เรามีต้น
เรากินเทื่อต่อไปเราก็เก็บของสดสดใหม่ใหม่มากิน เพราะว่าเรามีต้นมัน กินบ่เบิดงวดนี้มื้อบ่ายเรามากินอีกเรามาอุ่นกิน
แม่น
แต่แต่ว่าซุมบักถั่วบักหยังนี่มัน
มันจะคายเครื่อง
คายเครื่องเราต้องไปเก็บมาตำใหม่ <coughs> อืมบ่แม่นธรรมดาเดะฝีมือ เนี่ยข้อยมักตำแตกๆจั่งซี้ถ้าตำเป็นหน่วยโคโลเคเลมันมันบ่เข้าเครื่องแหม
<chuckles>
ตำขายได้บ่เนี่ย
ได้ เปิดร้านขายปะ
<laughs>
งานบ่มีเดะ <chuckles>
<coughs> งานมีอยู่มื้อนี้เข้ามาเพลงหนึ่งอยู่ เพลงหนึ่งแต่ว่าบ่ทันได้โอน
<chuckles>
<coughs>
นี่แหละเศรษฐกิจมันหาเงินยากก็จั่งซี้ล่ะ
บ่แม่นแต่เราดอก
อือ
ผู้อื่นคือกัน
ผู้อื่นคือกัน
ผู้เพิ่นลำบากกว่าเราก็มีหลาย ผู้เพิ่นมีวาสนาที่เพิ่นมีโอกาสกว่าเราก็หลาย
หลาย ผู้ที่ทุกข์กว่าเราก็มี <chuckles>
มีคนที่ไม่มีอันจะกิน เอิ้นว่าบ่มีอันจะกิน ก็คือหาเงินบ่ทันนั่นล่ะ
บ่มีอันจะกิน บ่มีหม้องสินอน
อืม เพิ่นสิถามว่า โอ๊ย เราสิได้หยังมากินน้อ พอบ่ตาย พอบ่อดตาย
ถ้าเป็นข้อยนะ ขอแต่อย่าขาดข้าว มีข้าวกินน่ะมันดีแล้ว แม่นบ่
มีข้าวนี่เรามากินกับน้ำยังได้แม่นบ่
แม่น
เพราะว่าเคยกินข้าวกับน้ำ
เคย ขอแต่อย่าขาดข้าว
ช่วงไปโรงเรียนนี่ อั่น แม่ให้ไข่อาทิตย์ละห้าหน่วย
อาทิตย์ละห้าหน่วย มื้อละ มื้อละหน่วยเดะ
มื้อ มื้อละหน่วยเบิดมื้อนี่ครับ ต้องกินทั้งวัน กินทั้งวันเนี่ย ไข่หนึ่งฟอง ไข่หนึ่งลูก ไข่หนึ่งหน่วยเนี่ย โอ้ย มื้อนี้อากาศเป็นจั่งใดบุนะครับ บรรยากาศสุขภาพร่างกายก็บ่ค่อยดีนะครับผม
เอาไว้ส่ำนี้ก่อน
กินไปไห้ไปนะครับผม คงจะไว้ส่ำนี้ก่อนสำหรับคลิปนี้เนาะ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปเนาะ
แม่น
ผมแล้วก็มินตา ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สบายดี